ช่อน ตัวไม่ใหญ่ เอาก่อน หงายท้องเลย ตัวแรกของวัน โอ้โห หาตัวยากมาก มาตั้งแต่เช้าวันนี้ ไม่ติดดอกเหรอ ติดสิ ลมเริ่มเข้าแล้วครับ เพิ่งจะได้ป๊อกมาตัวเดียว โอ้โห เล็ก เข้ากลางตัวเลยนั่น ไอ้ป๊อก ผมมานั่งจอดดูตรงนี้สักพักหนึ่งเห็นมันขึ้นบ่อยแล้ว ก้มไปก้มมาก็เห็นอีก เก็บไว้ก่อน ยังไม่มีที่ขึ้นดีๆเลยครับ ก็มายืนอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วครับ ก็ เจอไอ้ป๊อกตัวเดียว ช่อน ไม่ทัน โอ้โห ว่ายเข้ามานี่แล้ว จิบขึ้นสวยเลย ขึ้นลูกไม่ทัน ตัวไม่ค่อยใหญ่ ไหนวะ เหลื่อม มองไม่เห็นอีก โอ้โห หาย แสงมันเหลื่อม มองไม่เห็นตัวปลาเลย นู่น ตัวไม่ใหญ่ครับ โอ้โหใต้ท้อง ยิงไปก่อนแหละ โอ้โหตัวไม่ใหญ่อีกแล้ว โอ้โหดิ้นเลย ข้ามหัวหรือข้ามตูดวะนะ หันหลังให้ น่าจะไม่โดนนะ ถ้าโดนมันต้องหงายท้องเลยแหละไม่เหลือรุ่นนี้ ไม่โดนนะโอ้โห <laughs> ยิงปลาพลาดไปสองนัดแล้ว ไหนวะไหนวะโอ้โหไม่นิ่งเลยนะ ยิงยังไงวะ โอ้โห อยู่ไม่เป็นสุขเลย ช่อน โดนไปเลย ตัวไม่ใหญ่ไอ้ป๊อกอีกแล้ว เอาวางปืนสิ วิ่งเข้าขวา โดนถากอีก โอ้โห อะไรวะนะไปผ่านไวจัง มานี่ โอ้โหเล็กจัดยิงโดนได้ไงวะเนี่ย ระยะก็มีแต่10 เมตรบวกเลยนะ ตัวเท่าตัวแรกเลยโอ้โห ผมมาเฝ้าไอ้ตัวที่ผมจะยิงตัวแรกอะตัวจิบตรงนั้นแหละแต่มันใหญ่หน่อยตัวนั้นครึ่งโลแต่ยังไม่เจอเลยไม่รู้ไปโผล่อยู่ไหนครับ เจอแต่กระสูบอีกแล้วดิเข้าอีกแล้วกระสูบโอ้ย นิ่งซะด้วยนะแบบนี้ โอ้โหไอ้พวกนี้ เอาติดอีก อุ้ย โอ้โหโดนนะ โดนดีด้วย โดนแก้มอีก นี่ ตัวครับ ไซส์แดดเดียว10 ตัวโลครับรุ่นนี้ ไซส์ละ2 ขีดขีดครึ่ง ยิงหมดแหละมันไม่มีปลาให้ยิง ลึกจัด ไม่นิ่งไม่นิ่ง ไม่นิ่ง ข้ามหลัง โอ้โห ตัวเดิม ลงก่อน ยังไงวะเนาะเสียงมันโดนเลยดังตุบ ทำไมสายไม่วิ่งนะลูกพี่โอ้โห มันจะมีสองตัวนะเมื่อกี้ขึ้นเหมือนกับขึ้นคู่เลยนะ ข้ามอีก อะไรวะ เพราะว่ากดต่ำแล้วยังไม่พอกดข้ามอีกตัวดีด้วย อะไรวะ เป็นปลา เอ้า ไม่โดนเหรอ โอ้โห ไม่ใช่ เป็นไม้ ไอ้โธ่ ยิงมั่วแล้วกู ปลาอะไรวะ ปลาอะไรไม่รู้ขึ้นมาเจอเลย ปลานิลเหรอ กระสูบ อ้าว หายยังไม่ไป เดี๋ยว เร็วสิ นี่อย่างนี้แล้วเกาะนู่นเกาะนี่ ยิงกับปลาหายากอยู่กว่าจะเจอ ยิ่งรีบยิ่งเป็นเว้ย ไม่รีบแม่งแล้ว ดีนะไม่ไป ถ้ามันไปนี้ <laughs> คงจะแย่เลยนะ ยิงปลาแล้วหลุด ไอตัวนี้ก็เกือบหลุดอีกแล้ว อุปสรรคเยอะจัด ติดนู้นติดนี่อยู่ ไม่รู้อะไร นี่ <laughs> ตัวเดียวซ้ำสองครั้ง ต้องเอาตั้งสองดอกเลยถึงจะตายอ่ะ เดี๋ยวมานั่งเฝ้าตรงนี้แหละเดี๋ยวเก็บปลาตัวนี้ก่อนนะโอ้โห เละเทะเลยตัวนี้ ตัวใหญ่ด้วย ตัวนี้เลย ไม่ถึงโล เกือบไล่เลียโล ครึ่ง วนมานี่ตั้งแต่นี่เห็นตั้งแต่อยู่ช่วงนี้วนไปนู่น แล้วมาโผล่อยู่ตัวหน้าเลย อุ้ยโลอยู่ เป็นโลเลยนะเนี่ย ไซส์สวยเลย คิดว่าเล็กๆไม่เล็ก เต็มถัง เต็มถังพอดีเลย อะไร ปลาอะไรวะ ต่อหน้าเลย อะไร ติดไหม โอ้โหลงไปก่อน สองตัวนี่ว่า มีสองตัวตัวหลังใหญ่ โคตรเยอะเลย เดี๋ยวรอให้มันจิบก่อนนะ ตัวไหนจิบก่อน เอาแม่งตัวนั้น อุปลาตัวนี้สองตัวเลย เรียบร้อย เรียบร้อย มันสลบเลย โอ้โห จะบอกนะไม่โดนอุ้ยอีห่าไม่โดนจริงด้วย ผากหัวเหรอดังปบเลยนะ ไม่โดน นู่นนู่นนู่นไปดิ้นอยู่นู่น ตัวเป็นโลเลย นี่ โดนนะเนี่ยดูดิครับผมเกล็ด โดนจังๆเลยแหละ หัวเนี่ย ไปอยู่ตรงนั้นแหละ เป็นฟองปัดๆอยู่แถวนั้นแหละ ปลาดุกหรืออะไรครับไม่รู้เห็นแต่ขาวๆแวบๆแวบๆอยู่ เมื่อกี้เห็นในช่วงนี้ แต่นู่นนะ ปลาช่อนนี่หว่า ขึ้นจิบน้ำตั้งนานแล้ว มันจะเห็น หันไม่ได้ติดไอตัวนี้ นี่มันจิบต่อหน้าตรงนี้เลย เมื่อกี้ก็เห็นตัวหนึ่งตรงนู้นตัวไม่ใหญ่แต่ตัวนี้ไซส์สวยอยู่ เดี๋ยวรอดูใหม่เห็นมันขึ้นบ่อยนะตรงนี้ มันขึ้นที่แถวนี้แหละปลาตัวนี้ น่าจะเป็นตัวเดียวกันที่ผมเห็น ไม่เจอตัวใหญ่เลยนะเจอแต่ตัวป๊อกยิงไปแล้วปิดเปิดกล้องไม่ทัน เอาน้อยก่อนไหนวะ นี่แม่นจัดเลยอุ้ยเล็กกว่าเดิมอีกตัวนี้ยิงโดนยังไงวะเนี่ย <laughs> เพื่อนจิบแล้วมันลงไปแต่มันค้างอยู่ไง ผมเลยลองยิงเล่นเล่นดู เก็บสะสมไปกับพวกตัวเล็กมันมีเพื่อนมันอยู่ ไอตัวนั้นผมเห็นอยู่ครั้งหนึ่งล่าสุดก็เห็นอยู่ช่วงนี้ก็ยิงแต่ไม่ทันครับ ผมหันปืนไปทางนี้ ผมคิดว่ามันจะล่องมาทางนี้เห็นจิบตอนแรกแล้วก็ แอบจิบอยู่นู่นล่องทีนี้หายเลยเงียบเลยไม่เจอเลย ก็มาเจอได้ไอ้ป๊อกตัวนี้เลยครับมาเนี่ย <laughs> อ่ะพอแล้วครับผมเดี๋ยวเอาแค่นี้พอ ไปครับผมเดี๋ยวลงจากหมายดีกว่า ไม่เจอแล้วตัวนั้นเฝ้าเป็นน่าจะชั่วโมงหนึ่งแล้วครับผมเฝ้าตรงนี้ <coughs> นานพอสมควรเลย และได้มาไม่กี่ตัวครับ ได้ช่อนป๊อกล่าสุดตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้ช่อนกระสูบ ช่อนป๊อกกระสูบครับ3ตัวตอนแรกๆก็ได้มาตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผมไซโลอยู่ครับ ก็ไอ้ป๊อกปิดท้ายด้วยไอ้ป๊อกครับ ก็มาเฝ้าตรงนี้ครับผมก็มารออยู่ สักพักใหญ่เลยครับผมเจอครับตัวนี้เจอแต่ว่ายิงไม่ทันครับผมหันซ้ายจิบขวาหันขวาจิบซ้ายครับ แล้วจิบจะไม่เหมือนปลาที่มันล่องแล้วก็ขึ้นมาหายใจจิบทั่วไป มันจะขึ้นจิบแล้วก็ตั้งหัวขึ้นตรงๆแล้วก็จิบนิดเดียวครับจิบนิดเดียวก็ทิ้งตัวลงปุ๊บไปเลย แล้วก็ทำให้เราไม่มีจังหวะที่จะหันปืนออกไปทันครับ หมายตรงนี้ก็เป็นคลองครับผม ก็ตรงนี้มีลมอยู่เป็นช่วงๆครับแต่ปลาไม่ค่อยล่องเข้ามา ก็จะเจอตัว เล็กๆเข้าครับแต่ไม่เจอตัวใหญ่ตัวใหญ่เจอตัวเดียวแต่ไม่ทันนี่แหละผลงานของวันนี้ที่เราล่องมาตั้งแต่เช้าวันนี้ ก็มาตั้งแต่เช้าวันนี้มาแต่7 โมงครับผมก็มาดูชะโดครับก็ได้มาตัวนี้แหละ อ่ะโอเคครับผม โอเคครับพี่ๆนะนะครับผมวันนี้ก็เลาะมาหาดูชะโดแต่ไม่เจอครับชะโดมันไม่มีจุดที่ขึ้นเลยครับผมแล้วก็ ลมมันก็เริ่มเข้าผมก็เลยย้ายที่ครับวันนี้ ก็ฝากพี่ๆนะท่านไหนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมถ้าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับพี่ๆนะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่ๆนะ